สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้อง จะพามาทำไก่อบวุ้นเส้นค่ะ ง่ายๆ สไตล์อีสานค่ะ พี่น้อง ส่วนผสมก็จะมีสะโพกไก่ค่ะ ใบแมงลักค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดหน่อยนึงนะคะ พี่น้อง แล้วก็วุ้นเส้นค่ะ แล้วก็พริกแกงค่ะ พริกแกงของเยาก็จะมีตะไคร้ หอมแดง พริกสดนะคะ แล้วก็กระเทียมหน่อยนึงค่ะ พี่น้อง ก่อนอื่นจ้า เรามาลงมือคั่วพริกกันก่อนเลยค่ะ ภาคกลางก็จะมีกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ แต่ว่าของเยานี่จะเป็นไก่อบวุ้นเส้นสไตล์อีสานใส่น้ำปลาร้าด้วยเด้อค่ะ คั่วพริกให้หอมจ้า เหมือนเก่าเหมือนเดิมค่ะ กับข้าวสไตล์อีสาน เยาหรือว่าพวกที่ประเภทว่าต้องคั่วพริกแกงสินะคะ เราต้องคั่วให้หอมก่อนค่อยใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ คั่วไปเรื่อยๆ ค่ะ ถ้าเป็นบ้านนอกเฮานะคะ พี่น้อง คั่วจนกลิ่นหอมฉุนค่อยเติมน้ำค่ะ แต่ว่าอยู่กรุงเทพฯค่ะ ถ้าเฮาคั่วแบบจั่งซั้นเลยนะคะ พี่น้อง มันจะทำให้กลิ่นพริกเรากลิ่นแรงมาก แล้วเพื่อนๆ บ้านข้างเรือนเคียงนะคะพี่น้อง เพิ่นก็จะฉุนนะคะ ขนาดเฮาเฮ็ดเฮาก็ยังเหม็นอยู่นะคะพี่น้อง ก็สิจามสิไอสินะคะ เยาก็เลยเห็นใจเพิ่น ก็เลยฟ้าวเติมน้ำลงไปเลยค่ะ แล้วก็คั่วอีกค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ พอมีกลิ่นหอมนะคะพี่น้อง พอกระเทียมหอมแดงเฮามีกลิ่นหอมค่ะ ใส่ไก่ลงไปค่ะ ขออนุญาตใช้มือหยุมเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็คั่วพริก คั่วไก่นะคะพี่น้อง ให้พอสุกนะคะ คั่วไก่ให้พอสุก บ่ให้มีแบบว่ากึ่งดิบกึ่งหยังสินะคะพี่น้อง อย่าฟ้าวเติมน้ำค่ะ นี่ค่ะ พอไก่เริ่มสุกใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ <coughs> อุ้ย ฉุนแฮงค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ เติมน้ำลงไปค่ะ เติมน้ำลงไป เคี่ยวต่อประมาณ 30 นาที หรือจนกว่าไก่เราจะเปื่อยเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราอบใส่วุ้นเส้นบ่ล่ะค่ะ ถ้าเราใส่วุ้นเส้นลงไปเลย อบเลยนะคะ มันจะทำให้ไก่เราเปื่อยก็จริง แต่วุ้นเส้นเราจะเละเลยค่ะพี่น้องนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องอบไก่ให้เปื่อยก่อนนะคะ ตอนที่เราอบค่ะ เราใส่แค่ ผงปรุงรสลงไปค่ะ เพื่อให้ไก่มีรสชาตินะคะ พอเราอบได้ 30 นาทีค่ะพี่น้อง เติมวุ้นเส้นลงไป พอเติมส่วนผสมอื่นๆ เพราะว่าถ้าเราเติมไปตอนนี้เลย มันจะรสจัดค่ะพี่น้องนะคะ หรือพี่น้องจะชอบจัดๆ ก็เติมเลยก็ได้ ค่อยๆ เคี่ยวไปนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ อย่าเติมแค่ผงปรุงรสเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาขออนุญาตเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนครบ 30 นาทีค่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกรอบนึงเลยค่อยใส่วุ้นเส้นจ้า เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากเยาเคี่ยวไก่มาได้ 30 นาทีค่ะ เยาก็จะเติมน้ำปลาร้าลงไปนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าดีลงไปเลย 1 ทัพพี ผู้ใดมักหลายกว่านี้ก็ใส่ได้หลายเด้อค่ะพี่น้อง แต่ส่วนของเยาใส่ประมาณนี้นะคะ ตามด้วยน้องชูค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ใส่ประมาณนี้ แล้วก็เยาก็จะใส่น้ำตาลนิดนึง ส่วนน้ำตาลนี้บ่แนะนำเด้อค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าน้ำตาลกับปลาร้าเฮาบางคนก็สิว่าบ่ถือกันเนาะค่ะ บ่เข้ากัน แต่ว่าสำหรับเยาชอบค่ะ ก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะ ใส่ในอาหารนะคะ เพราะว่าเฮาสิบ่เน้นชูรสปานใดนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ เราจะเอาวุ้นเส้นใส่ลงไปค่ะ ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะอบไฟกลางๆ ไปประมาณ 15 ถึง 20 นาทีค่ะพี่น้อง เป็นหยังคือสิอบโดนแท้เนาะค่ะ ของเยานี่ต้องการให้วุ้นเส้นมันแบบอืดแน่พองแน่นิดนึงนะคะพี่น้อง แต่ว่าเพราะว่าเยาแช่วุ้นเส้นบ่โดนนะคะ เยาตั้งใจจะมาเคี่ยวมาอบให้มันสุกกว่านี้นะคะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นวุ้นเส้นแห้ง ให้เยาแช่น้ำไว้นานๆ นะคะพี่น้อง ถ้ามาทำอย่างนี้ถึง 20 นาทีไม่ได้เลยเละนะคะเพื่อนๆ นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือไก่อบวุ้นเส้นเด้อจ้าพี่น้อง บ่แม่นแกงวุ้นเส้นใส่ไก่เด้อค่ะ เป็นไก่อบวุ้นเส้นคล้ายๆ กุ้งอบวุ้นเส้นอะไรประมาณนั้นเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เยาก็จะอบไฟกลางๆ ไปอย่างนี้เลยค่ะพี่น้องนะคะ ในช่วงที่อบนี่จะขออนุญาตชิมน้ำก่อน เพราะว่าอบไปเรื่อยๆ นี่มันสิงวดนะคะ มันจะงวดแล้วรสมันสิจัดกว่าตอนนี้อยู่ค่ะ ขออนุญาตก่อนนะคะ รสตอนนี้กำลังพอดีค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราอบไปงวดแล้วก็จะเข้าเนื้อเข้าหนังกำลังพอดีค่ะ เยาจะไม่ให้เค็มเกินไป แล้วก็ไม่ให้อ่อนเกินไปค่ะ จะให้พอดีกินกำลังแซ่บๆ นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ หลังจากอบไปได้สัก 15 ถึง 20 นาทีค่ะ เราค่อยมาปิดท้ายด้วยใบแมงลักหอมๆ นะคะพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ไก่อบวุ้นเส้นสไตล์อีสานนะคะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเยาอบไปก่อนสัก 15 นาทีก่อนค่ะ เบิ่งว่าวุ้นเส้นเป็นจั่งใดนะคะ เราค่อยมาใส่ เขาเอิ้นอิหยัง ผักอีตู่กันต่อค่ะ เอาละจ้าพี่น้อง หลังจากเยาอบมาได้แค่ 15 นาทีเองนะคะ วุ้นเส้นเฮาก็เริ่มสุกเริ่มอุ่นแล้วนะคะพี่น้อง ทีนี้เยาก็จะใส่ด้วยใบแมงลักใส่ลงไปค่ะ แบบนี้เลยค่ะพี่น้อง แซ่บเลยค่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวเฮานี่ก็แซ่บนะคะ กินกับข้าวเจ้าก็แซ่บ แล้วแต่ผู้ใดมักเนาะค่ะ มันจะให้รสชาติอารมณ์เหมือนแกงวุ้นเส้นใส่ไก่นี่แหละค่ะ แต่ว่าเราจะอบแบบที่มันน้ำแข็งๆ เอาข้าวเหนียวคุ้ยกับวุ้นเส้นนี่สินะคะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ วุ้นเส้นอบไก่นะคะ หรือไก่อบวุ้นเส้นอะ เอาง่ายๆก็ได้ค่ะ ไก่อบวุ้นเส้นนะคะ พี่น้องบ่ต้องให้ถึง 15 นาทีหรือ 20 นาทีก็ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราใส่วุ้นเส้นลงไป เพราะว่าบางคนอาจจะมักวุ้นเส้นที่แบบว่าเหนียวนุ่มนะคะ แต่ของยายจะมักแบบเปื่อยแบบนี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือ 15 นาทีค่ะ ไม่ถึง 20 นะคะ พี่น้อง เฮาก็จะได้ไก่อบวุ้นเส้นที่น่ากินแบบนี้เลยค่ะ ความหอมของเขาจะอยู่ที่ใบแมงลักแล้วก็พริกแกงที่เราโขลกนะคะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวยายสิยกออกจากเตาไปตั้งให้เบิ่งหม่องแจ้งๆ จ้า แล้วล่ะค่ะ พี่น้อง ไก่อบวุ้นเส้นเนาะค่ะ เป็นอาหารสไตล์อีสานง่ายๆค่ะ พี่น้อง หอมหอมหอมใบแมงลักหวนๆค่ะ กำลังหอนๆนะคะ เมนูนี้ค่ะ พี่น้อง ยายอยากแนะนำให้พี่น้องลองเฮ็ดกินมาค่ะ แซ่บค่ะ เราทำน้ำพริกหรือทำแจ่วอีกจักถ้วยหนึ่งก็ได้เลยค่ะ เมื่อเอาไก่ค่ะ ไปจ้ำนะคะ พี่น้อง ข้าวเหนียวคุ้ยกับวุ้นเส้น ไก่นี่ฉีกออกมาจ้ำกับแจ่วพริกผงก็ได้ค่ะ บีบบักนาว น้ำปลา ชูรสจักหน่อยหนึ่งค่ะ พี่น้อง รับรองว่าเด็ดแซ่บอีหลีค่ะนะคะ ลองเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเบิ่ง เคล็ดลับความแซ่บอยู่ที่พริกแกงค่ะ ก็จะมีตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกสดหรือแห้งก็ได้ค่ะ พี่น้องนะคะ คั่วพริกให้หอมค่ะ ใส่ไก่ลงไปรวนให้พอสุกค่อยเติมน้ำนะคะ พี่น้อง หลังจากนั้นเดี๋ยวเคี่ยวไก่ 30 นาทีเด้อค่ะ พี่น้อง ค่อยมาปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ชูรสนะคะ ตอนแรกที่เคี่ยวไก่เนี่ย ยายใส่แค่ผงปรุงรสค่ะ หลังจากเติมเครื่องปรุงต่างๆ แล้วเดี๋ยวใส่วุ้นเส้นลงไปอบอีกแค่ 15 นาทีค่ะ แล้วก็จะได้วุ้นเส้นที่เหนียวนุ่มแบบนี้เลยค่ะ ผู้ใดบ่มักเปื่อยปานนี้ก็ 10 นาที ผู้ใดมักเปื่อยกว่านี้ 15 ถึง 20 นาทีนะคะ แล้วแต่มักไผมักมันนะคะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆด้วยค่ะ พี่น้อง มาค่ะ กินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ ไก่อบวุ้นเส้นสไตล์อีสานง่ายๆค่ะ